สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhyChannel
Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องวง TREASURE
Treasure
ถูกต้องแล้วนะครับผม
ใช่จ้า
และวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่หลายๆ คน request มากันอย่างหนักหน่วง
อือหือ
จริง
เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าน้องๆเนี่ย ตอนที่มาไทย
เออ
เออมาคอนเสิ
มาคอนเสิร์ตที่ไทย
ร์ต อืม
แล้วก็ไปมี activity
อือหือ
ต่างๆ ในประเทศไทยหลากหลายมากมาย ฉันแอบเห็น spoil มาคือชุดทงชุด
อือหือ
เออ ตอนแรกเห็นชุดไทยเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน
ไทย ใช่น้องบอกว่ามันก็คืออันนี้ Treasure
อือหือ
อืม
World Map
World Map นั่นเอง
อี พี สิบสองจ้า
อี พี Bangkok นะครั้บผม
ใช่แล ว
ตื่นเต้นฉันอยากดูความน่ารักของน้องๆในชุดไทย
ดูหน่อยเซ
เออ
จะเป็นยังไงนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับถูกต้องครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
และแน่นอน WatchWhy มี Membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Exclusive for member จ้า
ใช่แล้วจ้า
และที่สำคัญนะครับ เรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน
Super Thanks
Super Thanks เลยนะครับผม
เย้
แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมตามดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ
Facebook
Membership ที่เก่าที่เดิมนะครับ Playlist Exclusive for Member จ้า
ใช่จ้า
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย จบไปแล้
จบไปแล้
ว
ว
อย่าลืมตามมาแต่ละใน Facebook นะครับ
Facebook จ้า
จ้า
Membership ที่เก่าที่เดิมเลยจ้า
จ้า
ดูแล้วตื้นตันที่รู้สึกมีความสุขที่น้องประทับใจกับ
อืม
เนาะ
กรุงเทพของเรา
enjoy กิจกรรม
น้องดู enjoy
ใช
กิจกรรม
่
จริง
tourist
คือรู้สึกว่าตั้งแต่คอนแหละ แล้วแบบจากสองรอบมาเป็นสามรอบ
อืมสามรอบ
แล้วก็เต็มทุ
เต็มทุ
เต็มทุ
กรอบ
กรอบ
กรอบ เราทุกคนบอกกันนะ วันที่มีคอนอะเราก็คืออยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกจ้า
จริง
แต่ว่าแบบทำไมทุกคนแบบแต่งตัวไปน่ารักมากเลยนะแบบ
จริงชอบความที่แบบ
จริง
ฟ้าขาว
ใช่ คือแบบทุกคนแบบตามธีมแบบแล้วก็แบบสวยอะหมายถึงว่าแบบทุกคนจัดเต็มอะนึกออกไหม
แบบ คือพอแบบมองไปทั้งหมดอะก็คือจะเป็นแบบโซนสีฟ้าโซนสี่ขาว
ใช
แล้วพอถือบงเหมือนเจ้าหญิงกันหมดเลย
คือแบบ
ใช
แบบ
่
ด้วยชุดด้วยอะไรนะบงเหมือนเหมือน
อืมอืมอืม
อืม
เจ้าเป็นคาถา
เนาะและสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเวลาไปคอนอะเวลาที่เรากรี๊ดแบบบิวอัพอะคือศิลปินเขาได้ยิน
ได้ยิน ชัดเจนเลย
ดังมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยฉัน
ต้องกินให้ความ
จะกรีดให้
จะกรี๊ดให้สุด
แตก
สุดเสียง
เสียงกว่าเดิม
เออ
จากที่ดังอยู่แล้วจะต้องดังเข้าไปอีกเนาะแล้วมันเหมือนกับมันเป็นการให้ให้ให้กำลังใจเขาก่อนเริ่มแสดงอะคือเหมือนกับเป็นการบิวอัพแล้วแบบว่าปลุก
ดังกว่าเดิม มันไฮป์มากเลยอ่ะ
energy ของการโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้มันเป็นโชว์ที่สมบูรณ์แบบมากๆ
ปลุกใจปลุกใจ มา อือหือ
คือมันก็ได้ happy ทั้งศิลปิน
อืม
happy ทั้งแฟนูคลับอะทุกคน
คนด แรงมันมาเนาะ
อืม
เนาะ
จริงๆเพราะว่าพอได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีกำลังใจมากขึ้นเนาะแบบเตรียมไประเบิดบน
เหมือนแบบได้ warm
อืม
เวทีให้เต็มที่เลย
เนาะ
สุดยอดเลยทุกคนอยากไปอ่ะเห็นเราอยากไป
แล้วแบบ เนาะแล้วแบบอย่างช่วงที่แบบว่าร้องก่อนคอนก็จะมีเปิด เอ็มวี
อืมอืมอืมกรีด
แล้วแบบเห็นได้ได้ยินแฟนคลับร้องตามอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โห
อืม ว่าแบบ
มันจะแบบว่า fulfill มาก
เนาะ energy ทุกคนสุดยอดมากๆอย่างที่เขาบอกเลย
เนาะ
จริง
ประทับใจที่น้องๆประทับที่น้อง enjoy กับกรุงเทพของเรา
ภาพ ภาพในคอนสวยมากเลยนะพอทุกคนแบบเป็นวงสีฟ้าเหมือนกันเงี้ย
ใช่ใช่พอเป็นสีฟ้า เหมือนทะเลแบบสีฟ้า
ใช่โอ้สวย
อืม
สวยมาก
มาก
เนาะ
เห็นแล้วแบบอยากไปดูคอนจริงๆนะ
และคือแบบ perf น้องก็คือจัดหนักจัด
จัดหนัก
จัดหนักจัด
เต็มม
จัดเต็มจริ
เต็ม
าก
ง
คือแบบว่า แบบเราเห็นคือมีหลายๆคนก็คือแบบมาเล่าให้ฟังคือแบบว่าสนุกมากอย่างงู้นอย่างนี้จัด
ๆอืม
น้องที่เช่าโทรศัพท์เราก็คือแบบโอ้โหเห็นในคลิปก็คือแบบสุด
หนักจัดเต็ม
โอ
เหวี่ยงไปเลย้อ่ะ
ถ่ายถ่ายกันมาแบบจึ้งมากแล้วก็
ถ่ายกันแบบ เก่งมาก
เหมือนเราได้ดูคอนไปด้วยเลยอะแบบ <laughs> ส่นุกสนุกตามเลยทุกคน
ใช่ใช
อืม
Energy คือแบบสุดสุดตัวมาก
อืม
จริงรู้สึกประทับใจแล้วแบบจบแล้วก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้กลับนะ
อืม
ยังทำกิจกรรมอะไรอื่นๆอีกมากมายอย่างไปชุดไทยเนี่ยฉันว่าร้านเนี้ยก็คือต้องแตก
กิจกรรมทัวริสต์ เดี๋ยว แต่น่ารักดีนะดูแบบรวดเร็วดีอ่ะ
คือเดี๋ยวนี้มันน่าจะเป็นแบบเป็นแบบสำเร็จแล้วเนาะแบบว่าใส่ถ่ายภาพทำกิจกรรมอะไรกันอย่างเงี้ยถ่ายถอดแล้วก็ไปเดินเล่นเลยอย่างเงี้ย
เออง่ายๆเออแล้วก็ถอด ไม่ต้องมานั่งจงกระเบนแหละ
อืม
ร้านนั้นรับรองเลยค่ะขอ็
คนเต ม
แมทช์สีลุคสีแบบน้องๆแน่นอน
ขอเป็นชุดเจ้าสาว
แล้วเราก็ไปสวมรอยเหมือนแบบเป็นเจ้าสาว่
ใช
ใช
เอ่อ
แต่งออกมาเหมือนเจ้าบ่าว
เพราะว่าเพราะว่าจุกยูเหมือนเจ้าบ่าวมาก
เหมือนมากจริง
จริง จริงก็เห็นที่แบบโอ้โห
ไปเลือกสีให้ match กับจุนยูได้แบบสีครีม
ใช่
ใช่
แล้วเราก็เอารูปเราไป
ครีม
เอารูปมาเทียบก็
เทียบ
ตัดต่อ
Photoshop
ตัดต่อ
ตัดต่อตัดต่อเนียนเนียนเหมือนอยู่ที่เดียวกัน
แต่รู้สึกว่าเราชอบเลยนะเราเรารู้สึกว่าน้องๆแต่ละคนอะเลือกเลือกโทนสีอะเข้ากับตัวเอง
เข้ากันตัวเอง
อืม
character อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะแล้วสวยมากโดยองสีแดงอาซาฮีสีเขียวแจยอกสีฟ้า
ฟ้า
จุกยูสี
อืม
ใช
ครีมอะไรอย่างเงี้ย่เนาะ
แล้วก็น้องจอฮวานใส่สีน้ำเงินเขาบอกว่าไม่ค่อยมีคนใส่สีนี้นะแต่น้องใส่แล้วขึ้นมากเลยนะ
น้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็น้องได้รับรางวัลพี่ซาซาให้รางวัลเป็นด้าน
พี่ซาซาให้รางวัล
เออ
แฟชั่น
ไง
เป็นแฟชั่นเลย
แต่ถ้าเกิดว่าตาม tradition อาซาฮีได้ไป
ใส่อืม
เออจริง
เขาชอบใส่สีเขียวตอน
เนาะ
แต่แต่ว่าแบบเหมาะนะหมายถึงว่ามัน
แต่งงาน
match กับรองเท้าที่เขาเลือกจริงๆแบบ
ผิวเขาขับหมดทุกคนเลยทุกสีเลยสีอะไรก็ขึ้นหมด
เออจริงทุกคนแบบสีผิวขาวไง
จริง
อ๋อใส่แล้วแบบขึ้น น่ารักมาก
อยากแต่งอะเดี๋ยวแต่งชุดไทยมาบ้าง
จริงแต่มัน
ตอนนี้เหรอหมายถึงว่า
ตอนนี้
ร้อนนะ
ใส่ที่
แต่ร้อนมาก
แต่เธอต้องใส่ชุดวันศุกร์อยู่ปะ
ไม่ใส่ใครเขาใส่กันโดนใครชุดไทยแบบนี้ไม่ต้องใส่ค่ะเลิกใส่
ร้อน
ไม่ก็
ค่ะ
นะ
เขาใส่มีกฎนี่
เขาใส่ผ้าไทย
ผ้า
อ๋อ
ค่ะ
ไทยทุกวันอังคาร
ผ้าไท ย
ผ้าไทยแต่ว่าฉันไม่ใส่ค่ะใครใส่ก็ใส่ค่ะ
อ๋อไม่ใส่ก็ได้อะอ๋อ
ฉันก็ไม่ใส่เหมือนกันค่ะร้อนค่ะ
ใช่เออร้อนค่ะเออแล้ว
โอเค นึกว่าแบบโอ้โหเพื่อนกูต้องใส่
แล้วผ้า กูเลิกค่ะผ้าแล้วผ้าไทยมันไม่ใช่ถูกๆทุกคนแล้วเวลา
ร้อนด้วย
แล้วเวลาซักอ่ะซักเครื่องไม่ได้ต้องซัก
เดี๋ยวแลก
ต้องพักมือ
มือ ต้องเดี๋ยวไหมหลุดอะไรตางๆก็คือเลิกใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดาพอ
อืม่ จริงเอาให้สีพอๆไปกับเขาได้
เออ
เออ
อ่ะ
จริง
เอาเน้นเน้นกลมกลืน
ทุกคน
แล้วก็ได้ไปกินอาหารบนรถจริงๆอันเนี้ยมันมีมานานแล้วทุกคน
ใช่ จริง
นี่ก็ไม่รู้
อ๋อนี่เพิ่งรู้เพิ่งรู้เหมือน
รู้แต่
ใช่
กัน
เรือ
มันมีมานานแล้วแล้วก็เขาก็จะแบบขับพาไปในรอบๆในในตัวในรอบเกาะรัตนโกสินทร์ไปดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าเขาจะจอดให้แวะลงด้วย
อืม อื
อืมเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ใช่ไหม
ม
เนาะอันเนี้ยก็ไม่รู้ไงแต่คือเคยเห็นแต่ว่าก็ไม่เคยไปแต่มันดู
เออเออเออ
นี่ก็คิดว่าแบบไม่ให้ลงอะไรเดีย
มันมันดูน่าไปดีนะ มันดูน่าไปดีเนาะ
แต่แบบบ้านเราอะรถติดนะ
ใช่ใช่
ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะแบบหาช่วงเวลาที่แบบรถ
ใช่
อาจจะแวะแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พอจะแบบ ไหลลื่น น่าจะแวะได้แป๊บหนึ่ง
เพราะ
แต่เรา
แหละเพราะว่า
ว่าถ้าถ้าถ้า
ชอบนะ
รถใหญ่
ถ้ากินมาราธอนน่าจะท้องแตกอยู่แล้วเพราะอาหารเยอะมาก
แต่แต่ว่าเราชอบนะ เพราะว่าหนึ่งคือกรุงเทพใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์มันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่มันมีความแบบ
มันดู
ความน่าสนใจ
มีความเก่าๆที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรแบบ
บริบทในปัจจุบันเนี้ยเนาะ
เออเออใช่ใช่ใช่
และคือด้วยด้วยด้วยความที่เวลาเวลาเราไปอ่ะทุกคนเราจะขับรถถูกไหมเราก็จะเราก็จะไม่มีเวลามาโฟกัสว่า
ไม่ได้เออมาโฟกัสอะไรหรอก
สองข้างทางเป็นยังไงถูกไหม
มีอะไรยังไงบ้าง
แต่เนี้ยเรากลายเป็นคนนั่งดูวิวข้างๆอ่ะมันจะได้โฟกัสอะไรที่เราไม่เคยเห็นจากเวลาที่เราขับรถอะไรอย่างเงี้ย
นี่ว่าไปทุกทีก็จะจะชอบเนาะเมืองเมืองเก่าโซนนั้นอะ
อืม อืมอืม
เพราะเขาก็ยังบูรณะทุกอย่างทั้งพิพิธภัณฑ์เอ่ยทั้งวัดเอ่ยให้แบบดูสวยงามอยู่อะดูแข็งแรง
อืม ใช่ ชอบมากแบบอยากเห็นน้องกินแล้วคือแบบเคี้ยวตุ้ยอ่ะ
กินจะหลายอย่างอยู่นะเมนู
กินจนเราหิวเลยอะ
เธอแล้วดูมันแบบเป็นคอร์สดูเหรอมีหลายมี
เออเมนูเยอะอยู่นะ
เออ
หลายเสิร์ฟหลายคอร์สอยู่นะ
อืม เพราะตอนแรกๆจะเป็นแบบใช
ทั้ง appetizer กระทงท่อง
ซาลงซาล
มีสลั
ต่าง
า
ดมีอะไรอย่างงี้มีปลาแซลมอนย่าง
ๆใช่ แล้วก็เป็น main dish ก็เป็นแบบแซลมอนย่างแล้วก็ผัดไทยข้าวผัด
อือหือ
ข้าวผัด
หมูโอ้โห
อืม
คาร์โบไฮเดรตสองจานติดขอร้องเสิร์ฟแบบเงี้ยจุก
จุกจริง
เป็นเนี่ยหลับก่อนนะหลับรอแล้วแบบว่าจานต่อไปมาแล้วค่อยตื่นมากินเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตแน่น
อืม
กินแล้วง่วง
เส้นข้าว
จริงกินแล้วแบบตาหนักไงทุกคนเออ
อืม
แต่ชอบแต่พอน้องลงปุ๊บร้อน
แต่น้อง enjoy
ร้อนร้อนมาก
มาก วัดสุทัศน์ร้อนจริง
แต่
โอ้สุดร้อนมาก
แต่ว่าถ้าตอนนี้น้องมาร้อนกว่าตอนนั้น
ร้อนกว่าตอนนั้นอีก
มึงมาร้อนกว่าตอน
อีกนะทุกคน มันร้อนแบบช่วงนี้มันร้อนแบบโอ้โหทุกคนระอุมากๆมาก
ร้อนมากมึงกูจะตายมากมึง กูว่ามันมากกว่าปีที่แล้วมากกว่าทุกปีที่กูรู้สึกเลย
มากกว่า
มากกว่าจริงๆรู้สึกว่าปีเนี้ยเป็นปีที่ร้อนแบบจนต้องบ่นออกมา
อะมึง มึงรู้ป่ะวันเนี้ยกูทำงานกลางแดดใช่ป่ะแล้วแบบพอตอนมันใกล้จะจบแล้วกูรู้สึกแบบ
หน้ามืด
กูไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนมึงจนกูแบบเดี๋ยวขอไปรอในรถนะคือไม่ไหวมึงคือ
อืม ใช่มันจะน็อก
เออ
ขึ้นรถกูกูหลับอย่างนี้เลยคือแบบ
อืม
อยู่ๆมันก็บุ๊บไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องระวังนะแบบทุกคนต้องระวัง
อืม ระวังเป็น heat stroke นะ
heat stroke ใช่
เออ
ทุกคนต้องระวังด้วยนะ
แบบ
แล้วโทรส่ง
ครับผม
อยู่อากาศร้อน
โทรศัพท์คือมันร้อนจนแบบ
ร้อนร้อนจริง
เออ
ร้อน
เอาจริงๆตอนเนี้ยแอร์แบบยังสู้ไม่
เนี่ยแอร์ไม่เย็น
ยังสู้ไม่
ไหวเลยอะทุก
เลยอ่ะ
ได้
คนอืมเพราะว่ามันร้อนจัดมากๆเลยแล้วเขาบอกว่าดัชนีความร้อนบ้านเรามันเพิ่มขึ้นอีก
ถึงแม้ว่าอุณหภูมิมันจะไม่ขึ้นแต่ความร้อน
นี่คิดว่าแบบ ใช่
อืม
จริงๆอ่ะ
นี่คิดว่าแบบมันจะต้องร้อนมากกว่านี้แน่ๆเออหมาย
มันเกินสี่สิบอ่ะมึง
เนาะ
ถึงในปีต่อๆไปทุกคนยังไงก็ต้องช่วยกันแหละ
รักโลก
ช่วยกัน
รักโลกจริงอืม
นั่นแหละนะแล้วก็เอ็นดูที่น้องกินกันอร่อยอร่อย
อืม
จองฮวันกินน่าอร่อยมากเลย
มาก กินไปทั้งคำเลย
เออ จริง
เทเทไอ้ถ้วยที่มันเป็นเหมือนช้อนอะน้องแบบ
จิกายูก็น่ารักเจยูเก่งมากนั่งหันหลังอย่างนั้นได้อ่ะ
น่ารักมาก ทุกคนกินแก้มตุ้ย ฉันนั่งไม่ได้โดดเหมือนนั่งเหมือนโดยองกับจุนยูนั่งไม่ได้เลย
เป็นบาง บางคนนั่งไม่ได้นะแบบมัน
ใช่
มึงนั่ง
ต้าน
ใช่
ไม่ได้
ต้าน
น้องเก่งมาก
มึนหัวแบบสุดๆเมารถเลยอะ
เนาะ พอเห็นน้องกินแล้วก็หิวอะทุกคน
เออปะเราต้องไปกิน
หิวมากทุกคนหิว
งั้นฉัน
กันบ้างแล้ว
อยากไปกินข้าว
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากฝากชื่อเมย์ทุกคนด้วยนะครับผมบางสัปดาห์มีบางสัปดาห์ไม่มีก็อย่าว่ากันหวังว่าจะเข้าใจกันจะทยอยทยอยมาแน่นอนนะครับผม
ใช่ ใช่ ใช่แต่ยังไม่ทิ้งหายไปไหนนะจ๊ะ
ใช่แล้วแค่แบบ try to สลับคิวให้มัน
ใช่ใช่ใช่แบบ
balance คิวตัวเอง
มีความหลากหลายใช่
ใช่โอเคเนาะ
นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าในอนาใน
ด้วยนะคะ
วิถัดไป
week หน้าๆนะครับคอนเทนต์ของ TREASURE จะเป็นอะไรนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ผมวันนี้พวกเราทั้ง สาม คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย